ครั้งนี้พี่เล็กขออนุญาตข้ามเขตจากนนทบุรีมาทำบุญแถวเขตบางซื่อซึ่งก็ไม่ได้ไกลจากท่าน้ำนนท์สักเท่าไหร่ครับวัดตั้งอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนโยธินบูรณะใหม่ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยอยู่แถวแยกเกียรติกายนะครับจุดที่ตั้งรัฐสภาหลังใหม่นู่นนะครับล่าสุดเนี่ยทำสถานีรถไฟฟ้าชั่วโมงเร่งด่วนก็ค่อนข้างวุ่นวายสักหน่อยนะครับโรงเรียนโยธินบูรณะเนี่ยก็ปัจจุบันนะครับย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้หลายปีแล้วล่ะนะครับวันนี้ได้มาทำบุญขอพรที่วัดสร้อยทองแล้วก็อดไม่ได้เลยนะครับที่จะนำเรื่องราวเล่าขานเป็นตำนานเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังเช่นเดิมครับหลังจากที่พี่เล็กทำธุระเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็แวะมาที่วัดสร้อยทองเลยครับมาทำบุญขอพรกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ตั้งใจมาขอพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นามว่าหลวงพ่อเหลือครับองค์ท่านเนี่ยนะครับประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้มีเรื่องราวเล่าขานเป็นตำนานที่น่าสนใจเดี๋ยวพี่เล็กจะมาเล่าให้ฟังแบบย่อๆครับผมวัดสร้อยทองเนี่ยนะครับเดิมทีก็ชื่อว่าวัดซ่อนทองเป็นวัดโบราณซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2394 นะครับไม่ปรากฏนามผู้สร้างและก็ประวัติผู้สร้างเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแต่มีข้อสันนิษฐานครับว่าคงเป็นผู้ที่สืบเชื้อสายมาจากเจ้าพระยาศรีพิพัฒน์หรือแพรบุญนาคนั่นเองนะฮะภายในวัดเนี่ยก็มีปูชนียวัตถุที่สำคัญก็คือหลวงพ่อเหลือองค์ท่านนะครับเป็นพระพุทธรูปที่หล่อด้วยโลหะทองเหลืองสร้างมาจากโลหะที่เหลือจากการหล่อพระประธานเมื่อปีพ.ศ. 2445 และนี่ก็เป็นที่มาของชื่อหลวงพ่อเหลือนั่นเองนะครับภายในเกศขององค์ท่านเนี่ยนะครับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ5พระองค์ต่อมาในปีพ.ศ. 2484 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะฮะโดยบริเวณที่ตั้งของวัดสร้อยทองเนี่ยนะครับเป็นจุดยุทธศาสตร์ด้วยทำให้ระหว่างสงครามโลกนั้นนะครับมีสถานที่ถูกโจมตีในกทมเนี่ยหลายสถานที่ด้วยกันนะในสถานีรถไฟฟ้าบางกอกน้อยสถานีรถไฟฟ้าบางซื่อแล้วก็สะพานพระราม6และอื่นๆใดๆอีกเยอะไปหมดเลยนะครับรวมไปจนถึงวัดสร้อยทองด้วยเช่นกันครับที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากแรงระเบิดและทำให้พื้นที่ต่างๆใดๆในอาคารและศาลาการเปรียญต่างๆเนี่ยได้รับความเสียหายมากมายเลยครับแต่ปรากฏว่าวิหารของหลวงพ่อเหลือเนี่ยนะครับกลับไม่ได้รับความเสียหายใดๆไม่มีแม้รอยขีดข่วนราวกับปาฏิหาริย์เลยครับและทำให้หลวงพ่อเหลือเนี่ยเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ซึ่งได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวบ้านเป็นจำนวนมากเลยครับชาวบ้านในชุมชนวัดสร้อยทองและใกล้เคียงก็ช่วยกันบูรณะวัดมาโดยตลอดจนทุกวันนี้ครับซึ่งก็ปัจจุบันมีผู้คนเลื่อมใสศรัทธาเดินทางมาจากสถานที่ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับเพื่อมาสักการะองค์หลวงพ่อเหลือและอีกทั้งยังมีความเชื่อว่าหากได้มากราบสักการะองค์หลวงพ่อเหลือเนี่ยนะครับก็จะมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยครับผมหากใครนะครับได้มีโอกาสแวะมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาสักการะหลวงพ่อเหลือด้วยนะครับอยู่ที่วัดสร้อยทองเขตบางซื่อเรานี่เองนะฮะแล้วก็พอพี่เล็กได้มาแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ลืมฮะที่จะขอพรมาฝากพี่ๆน้องๆทุกคนเช่นเดิมนะครับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับมีเรื่องราวใดๆดีๆเนี่ยเดี๋ยวจะมานำเสนอใหม่นะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ